เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงปิวราสุขจิต กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านเมืองลีง ผู้อำนวยการฝึกซ้อม นายรัติการจันปรุง
วันนี้ วันนี้
วันนี้จะมาขับร้องในบทเพลงผู้ชายในฝัน เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย หาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตก ฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวน เด็ดดอกลำดวนส่งให้ดูสิ เสียบหูให้ตั้งหลายหนนะเสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าหกที ตกใจตื่นตอนตีสี่แม่เสียดายจัง ฮึเสียดายจัง ตีห้านึกถึงก็จัว คิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรนายกระซิบกระซิบน่ารักน่าตี เที่ยมาโอดออซอ คำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่บนฟ้าถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บเอาลุกหนับลุกหนับเขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาเสีย แม่เสียดายจัง ฮึเสียดายจัง ตีห้าลุกก็กลัวคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซิกกระซิกน่ารักน่า ปี พี่มาโอดโอออซอ ทำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่วับวับถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บอาบุกหนักหนุกหนักเขาจะเขาจี ตกใจตื่นมาเสียดี แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ขอบคุณค่ะ
ค่ะเสียดายจัง